สวัสดีครับ วันนี้สำหรับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลนะครับ จะมาแนะนำวิธีการในการติดตั้งตัวโปรแกรม Cira Core เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสอง นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่สามารถใช้งานได้ใน license ของนักศึกษา ไม่ต้องทำเรื่องขอ license นะครับ ไปที่ผู้พัฒนานะครับ ในเวอร์ชันนี้จะมี license ที่เราสามารถจะ Activate ได้โดยการดูโฆษณานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ การติดตั้งสำหรับมือใหม่นะครับ เราก็ต้องทำการค้นหาข้อมูลจากตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ Search Engine ตัวใดก็ได้นะครับ ค้นหาด้วยคำว่า CiRA Core Download นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปในลิงก์แรกนะครับ ที่เป็น GitHub นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ที่เป็น Google Drive นะครับ ให้เราไปดาวน์โหลด ในการดาวน์โหลดนะครับ เราจะต้องดาวน์โหลดอยู่ สอง ตัว โดยตัวแรกนะครับ ก็คือตัว ROS Melodic ตัวนี้จะเป็นระบบปฏิบัติการนะครับของ robot นะครับ ถ้าใครที่เคยติดตั้งตัว Cira Core อยู่แล้ว อาจจะไม่จำเป็นต้องติดตั้งตัวนี้นะครับ แต่ถ้าคนที่ติดตั้งใหม่นะครับ ก็ต้องดาวน์โหลดไฟล์หมายเลขหนึ่งไปด้วยนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือตัว Cira Core ที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสอง นะครับ ถ้าตัวที่อยู่ด้านนอกนะครับ จะเป็นตัวที่ใช้กับตัวการ์ดจอนะครับ ที่มีสถาปัตยกรรม Vulkan นะครับ ตัวนี้นะครับ Vulkan ก็จะเป็นตัวเทคโนโลยีที่อยู่ในการ์ดจอตัวใหม่ๆ แต่สำหรับเครื่องที่เป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็น พี ซี ทั่วไปนะครับ อย่างตามห้องคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนต่างๆ อาจจะต้องใช้ตัวที่เป็นเวอร์ชัน No Vulkan นะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ No Vulkan นะครับ แล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็บันทึกไว้ในเครื่องได้เลยนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการแตกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่บีบอัดมาแล้วนะครับ แล้วก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับ แล้วเราก็ทำการติดตั้ง บางคนอาจจะติดตั้งลงไปที่ ไดรฟ์ C โดยที่ได้รับอนุญาตให้ติดตั้งได้นะครับ แต่ว่าสำหรับบางเครื่องที่ไม่อนุญาตให้ติดตั้งลงไปที่ ไดรฟ์ C นะครับ เราก็จะใช้วิธีการคลิกขวาแล้วก็ติดตั้งโดยใช้ Administrator นะครับ ในการติดตั้งก็จะสามารถรันแล้วก็ติดตั้งไฟล์ลงไปที่ ไดรฟ์ C ได้นะครับ เราติดตั้งไฟล์ตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตั้ง หลังจากนั้นเราก็จะติดตั้งไฟล์หมายเลขสองนะครับ แล้วก็ กด next นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็ กดที่ finish นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าตัว โปรแกรม Cira Core นะครับ จะยังไม่ได้รับการ activate นะครับ เราจะทำการ activate นะครับ โดยการกดปุ่มสีส้มๆนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือ Education License นะครับเรากดเสร็จแล้วก็จะขึ้น License ที่เป็นนักศึกษานะครับสำหรับนักศึกษา เสร็จแล้วถ้าเราอยากได้ตัว Payload เอ ไอ เพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถใช้ปุ่ม Get More Feature นะครับ ก็คือจะดูโฆษณานะ เมื่อเรากดนะครับ เขาก็จะบอกว่าเราต้องดูโฆษณากี่ครั้ง แล้วก็ใช้เวลาในการดูโฆษณาครั้งละ หก วินาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ตัวฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะกลายเป็น ห้าแสน Payload นะครับ แต่สำหรับที่ใคร จะใช้มากกว่านี้นะครับ หรือว่าอยากสนับสนุน ทางทีมพัฒนานะครับ เราก็ไปที่เว็บ เซรา เอ ไอ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ ดูตรง ส่วนของการ ซื้อสินค้านะครับ ค่าบริการของเรานะครับ ก็มีตั้ง สาม เวอร์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบฟรี อันนี้ที่เราใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็เสียตังค์นะครับ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน อันนี้ก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็ได้ เอ ไอ เพิ่มขึ้นมา สี่ ตัวนะครับ หรือจะเป็นแบบ Professional นะครับ ก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อเดือนนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ Enterprise นะครับ อันนี้ก็ซื้อเยอะๆ ใช้งานในโรงงานอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ นี่คือการติดตั้งโปรแกรม Cira Core เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสอง นะครับ หวังว่าทุกท่านจะสามารถติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สวัสดีครับ